สวัสดีครับ ผมเซ้นต์ศุภพงษ์นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมสู่ช่องของผม Saintsup TV ทุกคนบอกว่าผมสามขวบ ผมไม่สามขวบนะ ผมยี่สิบสามแล้วเข้าสู่ช่วง fact ไปกินไป <laughs> ผมเป็นคนน้ำหนักสวิงมาก ผมจำได้ผมตื่นเต้นมาก หมุนตัวอีกรอบนึง ผมอะเข้าวงการมาเถอะเบลอมาเถอะ อยากรู้ไหมครับ อยากรู้ใช่ไหมครับ
มาภาคภูมิใจในตัวเซนมากน้องๆเนี่ยอาม่าฝากด้วยนะ
โอเค ปึ๊บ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  ตึม เอาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ ห้าสิบ fact กันนะครับผมเพราะว่าหลายๆคนแบบ request มาเยอะมากว่าแบบว่าอยากให้พูดเรื่องราวของตัวเองหน่อยก็เลยแบบจัดเป็น ห้าสิบ fact ที่คัดสรรกันมาอย่างน่าจะดีแล้วแหละดีไหม <laughs> ดีไหมโอเค เราจะเริ่มจากข้อแรกก่อนเลยผมชื่อศุภพงษ์นะครับผมอุดมแก้วกาญจนานะครับผมข้อสองชื่อเล่นว่าเซ้นต์นะครับผมชื่อเซ้นต์มาจากหนังเรื่อง The Saint ซึ่งน่าจะเป็นหนังปีประมาณเก้าเจ็ดเก้าแปดผมก็เคยดูแล้วนะเรื่องนี้ผมแบบไปหาดูมาแบบอยากดูมากว่าต้นตอของชื่ออะไรอย่างเงี้ยเลยมันเป็น choice มาว่าแบบเอ้ยชื่อนี้เก๋ดีอะไรเงี้ยคือเหมือนกับว่ามาเคาะตอนเกิดแล้วนี่แหละนะครับก็เลยเป็นเซ้นต์นะครับแล้วก็มาเป็นเซ้นต์ซุปนะครับซุปมาจากชื่อจริงผมเลยนะครับเซ้นต์ศุภพงษ์แต่แม่เรียกสั้นๆว่าลูกซุปก็เลยมาเป็นเซ้นต์ซุปเป็นสิริมงคลนะครับชื่อนี้คุณแม่ให้มาข้อที่สี่เรียน อนุบาลอ่ะก็เรียนโรงเรียนมานานุสรณ์ครับประถมผมจบมาจากโรงเรียนกิติวิทยาครับพอมาช่วงมต้นชื่อว่าโรงเรียนตตการคุณแล้วก็จบจบมาใช่ไหมครับแล้วก็มาเข้าโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักช่วงม สี่ถึงม หกแล้วจากนั้นก็สอบเข้าคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒข้อห้านะครับสาเหตุที่เรียนคณะเศรษฐศาสตร์เนี่ยเพราะว่ามีโอกาสไปทำธุรกิจหนึ่งครับเกี่ยวกับขายคอนโดนี่แหละที่เคยเล่าให้ฟังไปในรายการในครั้งก่อนพอเราจะเข้ามหาลัยเราก็เลยอ้าวจริงๆแล้วเราอยากเป็นนักธุรกิจนี่เราอยากทำธุรกิจนี่ฉะนั้นก็เลยแบบเอ้ยงั้นเราไปเรียนเศรษฐศาสตร์ดีกว่าข้อที่หกนะครับผมสูงตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับผมผมบอกเลยว่าผมเป็นคนน้ำหนักสวิงมากจากหกสิบห้านะครับขึ้นไปประมาณหกสิบเจ็ดละแต่หกสิบแปดละดีใจมากดีใจมากชั่งล่าสุดเลยเมื่อคืนก่อน หกสิบห้าจุดศูนย์แปด นี่คือแบบโอ้เราอุตส่าห์ทำน้ำหนักขึ้นไปมันลงมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ข้อนี้ผมเชื่อว่าทุกคนอยากรู้มากแน่ๆเลยคือไซส์เสื้อครับไซส์ L ข้อต่อไปคือ L ผมว่าซื้อชัวร์ๆนะน่าจะเป็น L สามเอ็ด สามสอง น่าจะชัวร์กว่า เราจะมาพูด fact ข้อต่อไปกันนะณที่แห่งนี้นะครับผมมาชอบมือผมที่สุด
มือช่วยทำให้เราล้างหน้าสะอาด ช่วย <laughs> ให้เรากินข้าวอร่อย เราจะภาคภูมิใจที่ใช้สองมือเราทำสิ่งแต่ละสิ่งได้สำเร็จ
ก็เลยรู้สึกว่าชอบมือที่สุดผมมีประวัติศาสตร์อันยาวนานกับจังหวัดตราดมานะครับตั้งแต่เด็กยันโตก็เป็นคนตราดครับของคาวที่ชอบตระกูลไข่ทั้งหลายผมชอบหมดเลยผมเป็นคนชอบเมนูไข่ทั้งหลายทั้งหมดของหวานชอบกินไอติมชอบกินน้ำอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยผมอะรู้สึกกลัวว่าตัวเองอะหยุด active หยุดพัฒนาหยุด crazy อะไรบางอย่างหรือหยุดมีไฟอะไรบางอย่างผมรู้สึกอันนี้ผมกลัวมากเคยมี feel หนึ่งที่แบบเป็นในในในบางเรื่องอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเอาเก้าอี้ก่อนนะฮะ โอเค มา ปึ๊บ โอเค เขามีกันอะไรนะ bird angle ใช่ไหมมีแบบนู่นนี่นั่น angle ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้เราจะเรียกกันว่าเหนียง angle เพราะมันยังเงยขึ้นมานะครับแล้วให้ทุกคนดูเหนียงใน fact นี้กันนะครับ เพราะว่า fact นี้มัน fact ของในเรื่องของ วงการบันเทิง ผมอะเข้าวงการบันเทิง บันเทิง ลิ้นพันกัน ผมเข้าวงการวงเด้อเอาอีกแล้ว ผมนะครับเข้าวงการบันเทิงมานะครับผมคือจริงๆแล้วอ่ะตอนประมาณม สี่ ได้รับการชักชวนนะครับชักชักชวนไม่ใช่ชักชวนเป็นอะไรเดี๋ยววันนี้ลิ้นพันกันชักชวน ชักชวนนะครับเริ่มจากแขกโฆษณาก่อนผมเคยเล่นเป็นตัวประกอบด้วยนะตามช่องต่างๆเงี้ยผมเคยเป็นตัวประกอบผมอยากเห็นว่ากองถ่ายเป็นยังไงตอนนั้นแค่รู้สึกว่าถ้าอยากเรียนรู้ว่าวงการบันเทิงเป็นยังไงเราต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นก่อนเฮ้ยมันมันสนุกมากอ่ะผมจำได้ผมตื่นเต้นมากแต่ข้อต่อไปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องแรกที่ผมเล่นนะคือซีรีส์เรื่องเออบังเอิญรักครับหนังเรื่องแรกที่ผมเล่นนะครับเรื่องเอ่อวอนเธอนะครับเรายังไม่ได้เล่นแบบเต็มตัวทั้ง part ทั้งเรื่องขนาดนั้นเพราะว่าวอนเธอเขาจะนับเป็นสี่ part เรียกว่าเป็นหนังสั้นในหนังใหญ่ก็ใครสนใจนะครับติดต่อได้นะครับยังอยากเล่นหนังอีกหลายเรื่องละครอีกหลายเรื่องนะครับ ว้าว คือผมกรุ๊ปเลือด เอ บี นะครับแล้วก็พวกพี่ๆนะครับผมในค่ายผมเนี่ยน้องๆในค่ายเรียกว่าบอสทุกคนก็เลยเรียกบอสตามน่าจะนะครับผมก็ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีโอเคเราไปเติมพลังก่อนดีกว่า แฮ่ หมุนตัวอีกรอบหนึ่ง <laughs> เราจะมาพูด fact ข้อต่อไปของเรานะครับก่อนที่เราจะไปกินผลไม้กันนะครับผมก็คือว่าสาเหตุที่มาเรียนที่กรุงเทพจริงๆมันเริ่มจากว่าผมไปอ่านหนังสือเล่มนึงก็เขียนเหมือนกับว่าถ้าเราเดินทางเราจะได้เรียนรู้จะเติบโตก็เลยเลือกที่จะแบบมาเช็คเรื่องของความฝันว่าเราอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรอยากเป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะทำธุรกิจก็เลยเลือกที่จะแบบเดินทางไปที่กรุงเทพไปอยู่ในโรงเรียนที่ผลิตนักธุรกิจมากที่สุดแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพเลยมาคติประจำตัวการลองทำทุกอย่างไปโดยที่ว่าเราไม่กลัวที่มันจะผิดพลาดถ้ามันผิดพลาดมันจะเป็นบทเรียนที่สอนทำให้เราเติบโตขึ้น ไปกินกันดีกว่า จะเข้าสู่ช่วงแฟกไปกินไป <laughs> คือผมเนี่ยเกิดวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับผม สองห้าสี่หนึ่ง อย่างที่บอก สิบเจ็ด เมษายนนะครับเป็นคนราศีเมษปีนักกษัตริย์นะครับผมเกิดปีเสือนะครับสิ่งแรกที่ทำยามตื่นนอนนะครับกินนะฮะ จริงๆตื่นมาปุ๊บผมจะกินน้ำก่อนแล้วผมก็จะกินอกไก่แบบอกไก่ปั่นนะครับหรือว่าเวย์อะไรเงี้ยแล้วแต่กลัวผีไหมถ้านับจริงเราเราไม่ได้กลัวผีนะผมรู้สึกว่าเรากลัวสิ่งที่มันมองไม่เห็นอะเรากลัวความมืดอะไรเงี้ย ครับผมและข้อต่อไปนะครับหนังเรื่องโปรดของผมคือผมชอบ Cat ซูเปอร์ฮีโร่มากตระกูลเอเวนเจอร์เองแบบ Justice League เองตระกูลนั้นอะไรเงี้ยของ ดี ซี เองผมอะตอนนี้ชอบออกกำลังกายแหละชอบอ่านหนังสือแล้วก็ชอบฟังพวกแบบว่าแบบพอดแคสต์ปรัชญาหรือว่าแนวความคิดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบว่าเออ system ของความคิดมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันหาซื้อกันไม่ได้อะผมเลยรู้สึกว่าหนังสือเนี่ยแล้วก็พอดแคสต์หรือว่าอีบุ๊กต่างๆ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าช่วยสร้าง system ทางความรู้ system ทางระบบทางความคิดที่แปลกใหม่ให้กับเรา โอเค เราไปข้อต่อไปกันดีกว่า สิ่งที่ชอบและ crazy มากในวัยเด็กจนถึงทุกวันนี้ก็คือ รถนี่แหละ น่าจะชอบที่สุด อ๋อ ผมชอบของกินครับ ผมกินแต่เด็กจนโต <laughs> โอเค ผมจะมีนิสัยอยู่ข้อหนึ่งมันเรียกว่านิสัยหรือความรู้สึกก็ไม่รู้ ถ้าสมมุติว่าหิวใช่ไหม เราจะปวดหัว ผมเป็นลูกคนเดียวนะครับ เป็นคนไม่มีพี่น้องเลยนะครับ แต่ว่าจะมีลูกพี่ลูกน้องเยอะมาก
เป็นหลานชายคนโต ฉะนั้นก็จะเป็นความหวังของน้องๆ
อาม่าก็แบบ
อาม่าภาคภูมิใจในตัวเซ้นต์มากน้องๆเนี่ยอาม่าฝากด้วยนะอาม่าเห็นเซ้นต์เป็นอย่างนี้อาม่าก็รู้สึกว่า สวัสดีครับ อันนี้อาม่าอาม่ามา
A few moments later.
ตึ๊ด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  เราจะเปิดทิ้งไว้นะฮะ เพราะว่าแอร์อยู่ตรงนี้ อันอันนี้ก็คือแบบเราสามารถเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายอะไรก็ได้ถูกต้องไหม ใช่ไหมฮะ ป้ายนี้นะครับผมเราจะเป็นรูป <laughs> Marvel เป็น ดี ซี โอเคครับ ข้อต่อไปที่เราจะมาพูด fact ของเราต่อนะครับผมเราจะพูดถึงว่านิสัยผมนะครับ ผมน่าจะเป็น น่าจะเป็นคนไปเรื่อยนะ <laughs> ชอบ adventure ไปลุยกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเป็นคนลุยๆนะครับผมเป็นคนยิ้มง่าย มีมุกทั้งแป๊กและไม่แป๊ก ข้อต่อไปเมื่อเรารู้สึกว่าเรา fail เนาะเริ่มจากดูปัญหาก่อนว่าปัญหามันคืออะไรแล้วลองแก้ไขมันดู ถ้ามันแก้ไขไม่ได้เราแค่ปล่อยวางครับ ทุกอย่างมันคือการปล่อยวางอะสัตว์ที่ชอบนะครับชอบมังกรก็ชอบนะสัตว์ที่ไม่มีอยู่จริงชอบหมดเลยอะถ้าเลี้ยงได้จริงๆอะคงเป็นแมวหมาหนูแหละครับแต่สิ่งจริง ๆ ก็คือแบบแอบเลี้ยงอยู่แล้วที่เหมือนกับว่าไปเลี้ยงของแบบของน้องๆของญาติของเพื่อนอะไรเงี้ยไปเลี้ยงอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ข้อต่อไปนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ที่ทุกคนเข้าใจผิดสำหรับผมก็คือ ทุกคนบอกว่าผมสามขวบนะครับ ผมไม่สามขวบนะ ผมยี่สิบสามแล้ว
ต้องบวกขึ้นอีก ยี่สิบ ปีนะครับเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผมก็เป็นผู้ใหญ่มา ยี่สิบสาม ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้
ข้อต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงการนิยามความรักกันนะครับผมเราต้องนิยามความรักเป็นกรไหมความรักเหมือนจักรยานปั่นได้นานไปได้ไกล วงล้อคือหัวใจ เพราะหัวใจฉันมีเธอเอ้ยอะไรครับเนี่ย ข้อต่อไปนะครับไอดอลที่ชอบ ผมอยากเทรด วี ไอ ได้เหมือนกับ Warren Buffett ครับ <laughs> ผมชอบแนวความคิดเปรียบเทียบในเรื่องศาสนาของไอน์สไตน์ผมอยาก manage คนได้เหมือนกับขงเบ้งเงี้ย ข้อต่อไปก็คือ นิสัยที่อยากแก้ใช่ไหมครับ นิสัยความชัวร์บางทีผมจะรู้สึกยังไม่ชัวร์นะอะไรเงี้ยแล้วแอบไปไปเช็คเช็คเช็คแล้วทำให้บางครั้งเสียเวลาไปสองสามรอบก็เลยแอบรู้สึกว่าลดการเช็คลงมานิดนึงอะไรเงี้ยประเทศที่อยากไปเที่ยวเอาตอนนี้นะอยากไปเที่ยวทุกประเทศเลย จีนเกาหลี เนเธอร์แลนด์อเมริกาอยากไปเที่ยวฝรั่งเศสเที่ยวอังกฤษอยากไปทุกประเทศเลยครับเพลงโปรดเพลงผิดไหมที่ฉันไม่กลับไปรักเธอครับ
ผิดไหมถ้าฉันไม่กลับไปรักเธอ ผิดไหมถ้าฉันเปลี่ยนไปจากวันนั้ น
ศิลปินคนโปรดน่าจะเป็น G-Dragon ครับ Big Bang อะไรเงี้ย BTS ผมก็ชอบนะ เอ็กโซ ผมก็ชอบ เอ็น ซี ที อะไรเงี้ยเออแบบว้าวดีอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ เพลงอะไรที่ฟังแล้วมีความสุขนะครับคือเพลงถูกใจคนนี้นะครับเพลงแรกของผมเอง
ถูกใจคนนี้จะทำยังไงให้ได้รู้จักกันมองที่ฉันสักหน่อยได้ไหม ถ้าเข้าไปตรง
คำพูดติดปากนะครับผมว่า เมื่อกี้ผมพูดเยอะมากเลยใช่ไหมผมพูดคำว่าผมว่าบ่อยๆมาข้อต่อไปผมว่าเป็นคนชอบเหมือนกับว่าอาบน้ำจะชอบแบบเปิดบทสวดทิ้งไว้ครับผมจะเปิดบทสวดนอนทิ้งไว้ก่อนนอนข้อต่อไปนะครับผม ช่วงนี้อินกับอะไรที่สุดผมอินกับการออกกำลังกายที่สุดผมศึกษาในการออกกำลังกายเยอะมากซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาเยอะมากก็รอส่งอยู่ยังส่งไม่หมดนะครับลงไปก็น่าจะมีมาส่งเพิ่มทุกวันจริงๆผมมันเป็นคนชอบเลขทุกตัวเลขหนึ่งถึงเก้าอ่ะแล้วก็ศูนย์เนี่ยผมชอบทุกตัวเลขเลยผมว่าไปแอบไปศึกษาในเรื่องของแบบศาสตร์ตัวเลขมาว่าแบบทุกตัวเลขมันมีความหมายเลยชอบทุกตัวเลขเลย
เลือกเลือกเลขเดียวชอบเลขอะไรครับ
เลขเดียวเลยเหรอ เราเลขเก้าแล้วกันครับจะได้ก้าวหน้าก้าวไกล ประมาณนั้นผมบอกเลยว่าผมส่อง ไอ จี รถบ่อยมาก Porsche กับ Lamborghini นะครับน่าจะดูสองแบรนด์นี้บ่อยที่สุดข้อต่อมานะครับใช้แอปไหนมากที่สุดอยากรู้ไหมครับอยากรู้ใช่ไหมครับติดต่อมาเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับผมสามารถติดต่อสปอนเซอร์แอปพลิเคชันได้นะครับเราจะมาบอกว่าเราใช้แอปไหนมากที่สุดนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้สนับสนุนพวกเรากันได้เยอะๆนะครับผมอร่อยครับ <laughs> ในข้อนี้จะเป็นข้อสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมห้าสิบ fact ของเรานะครับผมคนทักว่าหน้าเหมือนแม่มากนะครับผมคือทุกคนจะบอกว่าผมว่าหน้าเหมือนแม่ผมใส่วิก
แล้วพอเจอเพื่อนอาม่าก็จะบอกว่าหน้าเหมือนอาม่าตอนแบบเด็กๆเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจะมีหน้าแม่กับแม่ผมขึ้นตรงนี้นิ่งๆอย่างนี้นะครับผมโอเคครับ และนี่นะครับก็คือห้าสิบ fact ของผมนะครับผมอย่างที่ผมบอกเรียกว่าห้าสิบหนูน้อยเรื่องเล่าก็ได้ถ้าใครชอบนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับผมหรือว่าถ้าใครชอบจริงๆนะครับอยากติดตามพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้ะ